ไปซื้อไปทำขาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิม
อืม
นะคะ วันนี้มากินข้าวที่ร้านอีกแล้วค่ะ คนคนมันสบายนะ
สบายใช่ไหมนั่งกินนอนกิน
คนมันอยู่คนเดียวเนาะยายเพ็ญอยู่คนเดียว ลูกหลานไปทำงานหมดตอนเช้าไม่ต้องทำกับคงกับข้าวอะไรเลย
ไม่ต้องกังวลเลยใช่ไหม
ไม่ต้องกังวลค่ะ
ไม่ต้องกังวลฉันเลยฉันหากินเองได้
อ่าไม่ต้องกังวลแม่ค่ะ แม่หากินเองได้ค่ะ ถ้าไม่มาก็ปลาร้าค่ะ
เอาเนาะ รักสัตว์
เที่ยงมาเดี๋ยวเขาก็มากันเองแล้วก็ถามเองว่าแม่กินอะไร เมื่อวานนี้เขาถามอยู่บอกแม่จะกินอะไร กำลังว่าจะสั่งบอกไม่ต้องสั่งเดี๋ยวลืม
เออ เอ้ย
<coughs> ก็ตำส้มตำเลยไง
เอ้ยเฮ้ย ว้าย ผัดเองฉุนเองเป็นไงโอ้ย
กินเองนักเลงพอ
อิ่มไปแล้ว แค่ได้กินก็อิ่มไปแล้ว
อืม
โอ้ย
บางที่ทำแต่กับข้าวตอนตอนเย็นพอมันอยู่รวมกันไง เช้าบางทีเราทำต้มยำบางทีต้มไก่ต้มอะไร
เข้าไปตัวใครตัวมันแล้วเช้า
เออตื่นเช้ามามันก็ไปแล้วอะลูก ไอ้พวกเจ้าของโรงหงโรงเห็ดเรียกแล้ว อย่างเมื่อเช้าเนี่ยยายขาเรียกตั้งแต่ ตีห้า
โอ้โหเกิน
วันนี้จะวันนี้จะขึ้นให้ใคร แกบอกวันนี้แหละ มีการบอกกลัวอะไรนะกลัวกากเน่าโอ้โหถ้ามันเน่ามันเน่าแต่อยู่ร้านแล้ว
โอ้ยเขายิ่งหมักยิ่งดีกากอะมันโหไม่รู้เรื่องเลยเนาะกากเขายิ่งหมักเหมือนแบบมันยิ่งหมักมันจะเน่าดีไงแล้วมันจะนี่ดี
เออ เออ
ถึงว่าแล้วเขาไม่รู้เนาะ
เขาบอกกลัวกากเน่าอืม
เกินมีแต่เขาหมักจุนทีเขาจะเอาน้ำอะไรโรยปะโรยแบบให้มันเน่าให้มันยุบอะ
เออเออ
เหมือนเหมือนเหมือนของดีๆเขาต้องหมักให้มันเน่าก่อน
แต่ก็ยัง ก็นั่นแหละบาง ก็ยังงงเนาะบางทีลูกลูกก็ขึ้นของขึ้นกากเหมือนกัน แต่เรียกแต่ทางนี้
ข้าวไม่ต้องเยอะเนาะ
ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่หรอก พอประมาณ
กินไม่ ลำบากยากแถวๆนี้อีก วันนี้ไม่ได้เอาฟืนมาเลยไม่ได้ตั้งหม้อ ปกติจะพกฟืนมาจากบ้าน
เออ คึมคึมอีกแล้วเนี่ยจะตกหรือไม่ตก
มันก็คืออย่างนี้แหละ
มันจะมีน้ำทำนาทำอะไรกันเปล่าเนี่ย
เขาหวานกันหมดแล้วเหลือแต่เราแหละ เราไม่ซีเรียสดินาเราเราหวานเมื่อไหร่ก็ได้ หรือไม่หวานก็ได้
มันขึ้นแล้วอ่ะ
ฮะ
มันขึ้นเหรอ
เฮ้อก็ยังไม่ได้หวานไงถ้าเกิดมันแห้งมันแรงไปก็
มันปีสองเอ้ยอะไรนะแปดสองหนด้วย มันแปดสองหนไงมันถึงได้ช้าไง
จะแรงเดือนหน้าเนี่ย
อืม
แรงแรงไป
ไม่ต้องแรงเดือนหน้าเนอะนะแรงตั้งแต่ตอนนี้อยู่แล้วนี่แต่ว่า แต่ว่ามันก็แปลกนะ บ้านเราไม่มีน้ำเนี่ยลองออกไปข้างนอกข้างนอกนู่นนี่ ข้างนอกนู่นนี่ ทางไปสนามทางน้ำชัยน่ะไม่ใช่ว่าน้ำคลองเขานะ เป็นน้ำฝนนี่แหละ เออ
ญาติบ้านลุงเขา
ยิ่งถ้าเป็นทางเนี้ย ทางอะไรหนองปงหนองปือน้ำล้นเลยอ่ะ
ญาติบ้านลุงเขาไม่เคยมีเวลาดูแม่เลยมีแต่เวลาขายของ
อืม
เอาละพอวันนี้ก็ทำกับข้าวแล้ว แล้วเราจะขายได้ยังไง
อืม
เอาแค่นั้นก็พอ พอเราก็อยากทำอะไรก็ทำไป เราขายได้แค่ไหนเราขายแค่นั้นเพราะเราไปไหนไม่ได้เราต้องขายเนาะ
เออ บางที
ว่าพวกมึงก็
บางทีไม่ต้องทำก็ได้
ไม่ใช่มันเหนื่อยเกิน เขาว่าบางทีอันไหนที่เหนื่อยเกินไปเขายังยุบเขาไม่ทำเห็นไหมแต่ก่อนส้มตำอะไร กูคนเดียวโอ้โหเหงื่อ ตกแต่ว่าทำขายขายก็ขายได้นะส้มตำอ่ะเพราะมันอยู่กลางหมู่บ้าน บางคนเขาขี้เกียจออกไป
ได้เพราะว่าลูก มันก็เหนื่อยอ่ะ
ไม่ใช่มันก็เหนื่อยไงก็เลยไม่อยากทำ
ถ้ามันมีลูกมือเออถ้าผัวอยู่ด้วยอะไรประมาณนี้
โอ้ยมันก็ไม่ได้ขายดีอะไรขนาดนั้นเนาะ
เออ ไม่พูดถึงอ่ะแบบหลายอย่างมันต้องเออต้องต้องผัวอยู่ด้วยบางทีช่วยจับ
อืม บอกว่าถ้าสมัยก่อนเนี่ยสมัยที่เอประยุทธ์ยังไม่มาเป็นนายกอ่ะ เขาเขาขายขนาดนี้เขารวยไปแล้ววันหนึ่งสองพันสามพันนะ
อืม
ถ้าเธอขายขนาดนี้นะ ตอนนี้เหรอคะ ห้าร้อยเกือบจะไม่ได้ ทั้งทุนทั้งกำไรกำไรนะ
พวกหลานขายสมุนไพรทุกวันนี้ไง มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ลดหน่อยไออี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 แอมจะซานานายนั่นน่ะ อันนั้นอะไรเอ้ยเป็นว่านเหรอว่านชักมดลูกเหรอนั่นน่ะ
ไหนเออ
ฮะ
ใช่
เอาแล้วไม่แกะกินเลย
อืมโอ้ไว้ดูเล่น
ต้มน้ำอ่ะ ต้มกินเลยใส่น้ำผึ้งหน่อย
มันกินยากเลยไม่อยากกิน
ๆไม่ยากหรอกใส่น้ำผึ้งอ่ะ
อ้าวเสร็จแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ
ไม่มีถั่วให้นะคะถั่วโลกเก็บค่ะ
ไม่ไม่เอาไม่เอา
มันแพ้
ตอนนี้กำลังปวดฟันอยู่ไม่เอาค่ะ
ต้องการก็เลยต้องใส่พริกหยวกให้เห็นไหมน่ะ
อ่ะ
มันไม่มีผักที่จะใส่ให้ไง สี่สี่สี่ วันวันวันหนึ่งอ่ะขายให้ได้ค่าของเขาก็ดีใจแล้วนะ
อืม
ตัวเองได้ร้อยเมื่อวานได้ร้อยหนึ่งค่ะค่าตัว
กำไรค่าตัว
อืมยายกำนันเขาก็บอกขายอยู่หวังได้สักห้าร้อย
ใคร
ก็ไม่ขายอีกยายกำนัน ที่แปลงอยู่ข้างวัดเลยนะกะว่าจะได้จะได้ในหน้าเขาสักห้าร้อยนะ ดีกว่าล่าเรามา
ไหนแปลงตรงไหน
ฮะแปลงข้างวัดวัด
ตรง อ๋อ
วัดวัด
หน้าที่ตรงไอ้แจ๋วเคยทำแล้วนะ
อืมอืม ตอนนี้ก็ซื้อไร่ละหมื่นตอนนี้นะ
ก็จะ เอาเป็นที่ของกำนันเหรอไม่ใช่เป็นที่ของคน
ของกำนัน ของกำนันของแม่เขาของพี่น้องเขาคอยนู้นน่ะ คอยนู้นของยายกำนันของยายพวนของ
อ๋อ
ของญาติเขา
ที่ไอ้แจ๋วมันเคยทำแล้วมันหยุดนะ เมื่อวานนี่เขาทำอะไรบุญบ้านนะ
บุญวันเกิดค่ะครบรอบวันเกิดค่ะ
เออวันเกิดเขา
โอ้ย
อยู่นะ อ๋อลูกสาวเขาไม่เห็น ไม่เห็นขับรถส่งนักเรียนหรือไม่ไม่มีแล้ว
มันก็ไม่ได้ขายโอ้ดูดิเนี่ยเขาแพ้ดูดิผื่นขึ้น
มันขายของด้วยเหรอ
ทำของโรงเรียนไงโรงเรียน
อ๋อ
เห็นแล้วเห็นยายกำลังเขาว่าเขาไป เขาไปไอ้นี่ได้ตรงไหนก็ไม่รู้โรงเรียนไหนก็ไม่รู้เขาไป ไปประมูลอะ ดูได้ไหมเนี่ยดูดิ
ไม่ปกติเขาจะขับรถส่งนักเรียนด้วยไง
อ๋อเขาขายไปแล้วมั้ง
ฮะ
เขาขายไปแล้วมั้ง
รถยังอยู่นะ
อยู่ไหม
รถอยู่แต่สงสัยไม่
หยุดไม่ได้ขับ
หยุดไม่ขับ
ไม่คนขับแป้งมันทำไม่ไหวมั้งเพราะว่ามันต้องไปทำอาหารที่โรงเรียนอีก
ลูกน้องเขาใครนะไอ้ไอ้นั่นออกแล้ว ไอ้อะไรนะ
ผู้ชายนะ
ไม่ ลูกเยลีอะ แฟนมันไม่ให้ทำแล้ว
ผู้ชายเหรอ
ผู้หญิงอะ ไอ้น้ำ
อ๋อ
ไอ้น้ำมันแฟนมันก็พาไปทำงานอยู่กรุงเทพอะ
เอ้าแต่ก่อนนี้ไอ้น้ำทำอยู่อ่ะ
ขายน้ำเอาขายของช่วยด้วยไง อ่า
อืม
ทีนี้ได้ยินว่าแฟนเขาพาไป
อืมแฟนเขามีอายุ
คนที่อยู่ อืม คนนี้จะเอามันอยู่หรือเปล่าไม่รู้ เยเยลีบอก อยากเอาให้ให้เอามันอยู่สักหน่อย มันอายุเยอะแล้ว
อืม
แต่มันก็สมควรอยู่เขาก็ให้มันใช้อะไรทุกอย่างเลย เขาก็ไม่ใช่คนจนเนาะ แต่มันก็ไปนะ แต่แต่สังเกตดูมันไม่นั่นเหมือน แต่ว่าถ้าถามไปยายลีก็บอกอย่างนี้แหละมันได้แฟนมันก็ตามตัวปกติของมันอย่างนี้แต่บทมันจะไปมันก็คือไปเลย
คือมันเบื่อ
อืมมันบทมันจะไปก็ไปเลย อย่างบ้านเนินเนี่ยมันก็ อันนั้นมันทะเลาะกันเรื่องอะไรก็ไม่
ทิ้งลูกหมดเลย
อืม ไม่ได้ทิ้ง ไอ้น้ำไม่เคยทิ้งลูกนะแต่เขาไม่ให้ ยอมรับมันตรงนี้เหมือนกันในขนาดคนในบ้านเราไม่ว่าตาไม่ว่ายายเขาก็พูดเหมือนกันไอ้น้ำเลิกกับผัวมันไม่ยอมทิ้งลูกนะ กูเลี้ยงได้ไม่ได้กูไม่รู้ แต่กูจะเอาลูกกลับอ่ะ อันนี้ปู่มันรักไอ้ตาทวดมันอะรักมากมันเลยแบบเขาขอมันไว้ไง
อืม
แต่ถ้าเอาตามหลักอะไม่ได้จดทะเบียนอะไรลูกผู้ชายอยู่กับแม่อยู่แล้ว แล้วแม่มันก็ไม่ได้ไปไหนด้วยช่วงช่วงที่อยู่ด้วยกันอะมันเลี้ยงลูกมันตลอดไง อยู่กับลูกมันตลอด ขึ้นลงขึ้นศาลนะแพ้มันแหละตอนนั้นอะ
ถ้าเราอายุยังน้อยอยู่เราก็มีได้อีก
อืมแต่ว่ามันมันสงสารตามันไง เขารักเขานั่นเขามันก็เลยไม่แล้วเขาก็อีกอย่างเขาก็ฐานะเขาก็ดีอยู่ เนาะ ฐานะเขาก็มีไร่นองไร่นาเขาก็มีอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ดีแล้วที่ให้ลูกมัน อยู่งั้น
โอ้ หมดครึ่งขวดเลยเหรอ
ทำ
จุนี่ <laughs> เนี่ย
เออ ทำอะไรอ่ะ
เอาไว้ใส่ข้าวผัดไงสีมันสวยงาม
อ๋อ
ใส่นิดนึง มันชอบ
ใส่ออกมันแดง
ใช่ ใส่บางคนเขาไม่ชอบซีอิ๊วไม่ชอบซีอิ๊วก็ใส่
ๆอ่า
ซีอิ๊วดำบางคนไม่กินซีอิ๊วดำ
นี่กินซีอิ๊วดำเหมือนแต่ก่อนน่ะเวลาเขาสั่งเห็นป่ะ ตอนเขาอยู่อะ
ไอ
โบราณเลย
ไม่ใช่บางคนอ่ะก็ชอบน้อยแหละเขาขยำเส้นไว้อ่ะเขาต้องขยำน้อยเพราะคนไหนที่เขาชอบเยอะเราก็เขียวใส่อีกได้แต่ถ้าเกิดว่าคนไหนที่ไม่ชอบอ่ะเราต้องเอาใหม่มาให้บางทีเส้นใหม่เราก็ไม่มีนะหมดพอดีขยำ
อ่า ไอไอไอบาง สีชมพูแดงๆอ่ะบานๆไอ มีว่าเอาสองสองไม้
อะไรว่าแดงๆมันบาน
ทอดยัง
อะไรอ่ะ
ลูกชิ้นอ่ะไอไอที่เป็นมีพริกมีอะไรอยู่ด้วย
อ๋อไอ้โบโลน่า
เออเอาสามไม้
ไม้ละห้าบาทนะ
อืม
ไม้ละห้าบาท
เอายี่สิบบาทเลยก็ได้
ขายของร้านนี้ต้องตามใจแม่ค้านะลูกชิ้นเดี๋ยวก็สิบบาทเดี๋ยวก็ห้าบาท
เออ
มันก็ที่เกียจตัดอ่ะ
เออ
มันก็มีค่าเท่ากันนั่นแหละ
พอกันกับยายยายรถเนาะยายรถแกก็หากินไปโอ้
โอ้ยลูกด้วยยิ่งหนักกว่าเรา
เออ
ไม่ให้แม่ค้าคนนี้ก็จะต้องกระเตงหลาน
แต่ว่าพูดถึง
ฮะ
พูดถึงลูกๆเขาก็ทำ
ไม่ให้เขาก็จะต้องกระเตงหลานเหรอลูกไผ่ท้องแล้ว
ไม่ไม่เหมือนแต่ก่อนเมื่อก่อนแกลำยอมรับลำบาก
โอ้ ลูกไผ่เขาสิบกว่าปีนะ
ฮะ
คุมสิบกว่าปีแต่ต้องได้ผ่าออก
ใคร
ลูกไผ่
ได้แล้วเหรอ
เออได้แล้ว
เอ้ยตายแล้วจะ
มันจะได้ป้องกันไงแต่ก่อนมันป้องกันมันยังไม่อยากมี
แต่ ไม่แน่หรอก ไม่แน่หรอก ไอ้พูดที่ว่าผ่าออกไม่ผ่าออกขึ้นอยู่กับกับว่าเราจะให้เขาผ่าหรือว่าเราอยากออกเองเขาก็หมอเขาให้ให้ให้ดูก่อนนะ
แต่ว่ามันมีแบบประกันสังคมมันจะออกเองหรือเปล่า
เออนั่นแหละถ้าเขาก็ต้องให้มาดูก่อน
มันทำงานโรงงานไง เขาทำงานโรงงานเขาก็
อืม
อยากจะพาออกเองค่ะแต่คนโปรเจกต์ก็ผ่าอีกเดือนเมษา
กี่เดือนแล้ว
อืมเพิ่งไม่กี่เดือนเอง เพิ่งเดือนสองเดือนเองมั้ง
เออก็ดีใจด้วยเนาะมันจะได้มีแบบว่าครบของมัน ไม่ได้นั่นก็เอาสักคนก็ยังดี
ก็บอกว่า มันมันอุ้ยแต่มันยังไม่พร้อมต้องอีกสักปีหนึ่งนะจะพร้อม มันมีบ้านแล้วแต่ว่าเงินมันก็ไม่ค่อยมีเนาะ ก็ต้องให้มีบ้านมีเงินก่อนไง
ไม
อ่ยากให้แต่มันบอกแม่เดี๋ยวสามสิบหนูจะปล่อยหนูจะสามสิบเมื่อไหร่อะจะปล่อย จะปล่อยแล้วนี่เพิ่งปล่อยไม่กี่เดือนเอง
ออกมัน มันจะเลยไง เลย
มันเพิ่งสามสิบเมียเพิ่งยี่สิบกว่า
นั่นแหละมันแบบว่ายังไงอะ ผู้ชายไม่เป็นไรถ้าผู้หญิงอะสามสิบไปแล้วก็คือลูกเริ่มจะอ่อนแอละ
อืม
ขนาดลูกอีอีบุ๋มบุ๋มปนัดดาใช่ไหม
อืม
ที่ว่าดูแลดีๆอะหมอยังหมอยังบอกว่าแข็งแรงดีนะแต่ว่าโอกาสอะ เห็นน้องสาวคนเล็กเราไหมนะ ตอนเล็กอะ น้องสาวคนเล็กเราล่ะ